สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนครับผมกะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งหมูครับพี่น้องที่เป็นหมูหลังจากเหลือขายแล้วครับพี่น้องเนาะก็เป็นหมูเศษครับพี่น้องสำหรับฟาร์มที่ผมเฮ็ดงานอยู่นี่ครับพี่น้องก็จะเน้นเป็นขายหมูขุนรุ่นหมูน้อยครับพี่น้องเนาะตั้งแต่หย่านมแล้วก็ช่วงน้ำหนัก สามสิบถึง สามสิบห้ากิโลจะเน้นขายประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับหมูที่เป็นหมูเหลือครับพี่น้องหมูเหลือจากขายแล้วครับพี่น้องเนาะก็จะเอามาไว้ตรงนี้ครับพี่น้องอันนี้ก็เมื่อก่อนจะเป็นคอกเก็บขี้ครับพี่น้องเนาะเป็นโรงเรือนเก็บขี้หมูครับพี่น้องจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นคอกหมูครับพี่น้องเนาะเป็นคอกหมูขุนรุ่นใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ก็จะเป็นคอกเป็นพื้นธรรมดาครับพี่น้องพื้นข้างล่างนี่จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องจะเป็นพื้นปูนครับพี่น้องแล้วก็จะเอาขี้เลื่อยนี่ครับพี่น้องเจ้าขี้เลื่อยนี่ก็มาเทไว้ครับพี่น้องเนาะอันนั้นก็จะเป็นทางอาหารครับพี่น้องก็บ่ได้ล้างจักเทื่อครับพี่น้องเพราะว่าล้างบ่ได้ครับพี่น้องเนาะก็เพราะว่าเป็นพื้นปูนแล้วก็เป็นพื้นขี้เลื่อยครับพี่น้องเหตุผลที่ใส่เป็นขี้เลื่อยก็เพราะหยังครับพี่น้องขี้เลื่อยนี่ครับพี่น้องมีคุณสมบัติในการดูดซับความชื้นนี่ดีกว่าขี้แกบครับพี่น้องขี้แกบนี่ก็จะใช้ได้คือกันครับพี่น้องแต่ว่าจะแป๊บเดียวครับพี่น้องเนาะจะเน่าจะเหม็นครับพี่น้องแต่สำหรับขี้เลื่อยนี่ครับพี่น้องจะได้ดนครับพี่น้องเพราะว่าขี้เลื่อยนี่จะดูดซับความชื้นแล้วก็ดูดซับน้ำนี่ดีกว่าขี้แกบหลายเท่าครับพี่น้องเนาะก็อันนี้ก็เป็นหมูที่เหลือขายครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็จะมาเช็คหมูที่เหลือขายเนี่ยรุ่นร้อยสิบกิโลขึ้นครับพี่น้องจะขายครับพี่น้องเนาะจะเช็คขายว่าจะมีจักโตครับมื้อนี้เนาะเพราะว่าจะขายมื้ออื่นครับพี่น้องก็ต้องเช็คไว้ครับพี่น้องสำหรับประเทศเกาหลีนี่ครับพี่น้องจะขายหมูส่วนใหญ่แล้วครับพี่น้องเนาะสำหรับหมูใหญ่นี่ครับพี่น้องจะขายรุ่นที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบกิโลถึงหนึ่งร้อยสิบแปด สิบเก้ากิโลครับพี่น้องจะบ่เกินนี้ครับพี่น้องเนาะถ้าเกิดว่าขายต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบหรือว่าต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้านี่ครับพี่น้องเนาะก็จะถูกหักราคาลงครับพี่น้องแต่ถ้าเกิดว่าขายสูงกว่าหนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลขึ้นไปแล้วครับพี่น้องก็จะถูกตัดราคาอีกครับพี่น้องเนาะสำหรับราคาเนื้อหมูของประเทศเกาหลีก็จะบ่คือกันครับพี่น้องเนาะก็คือพอขายไปแล้วครับพี่น้องเนาะเนื้อส่วนคอนี่ครับพี่น้องแล้วก็เนื้อส่วนกระดูกข้างนี่ครับพี่น้องจะแพงกว่าเนื้อสันหลังครับพี่น้องจะบ่คือกันกับบ้านเฮาครับพี่น้องเนาะสำหรับการขายจะเป็นอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับอันนี้ก็เป็นหมูเสียบเบิ่งครับพี่น้องนี่บางตัวก็จะเป็นท้องปุ้งด้านล่างนะครับพี่น้องเนาะด้านล่างนะจะเป็นใส่เลื่อนลงไปครับพี่น้องเนาะก็สำหรับคอกแบบซี่ก็ดีคือกันนะครับพี่น้องเนาะก็เพราะว่าเป็นคอกขี้เลื่อย ก็จะบ่ค่อยเหม็นครับพี่น้องจะบ่ค่อยเหม็นเพราะว่าเขาจะดูดซับความชื้นจะดูดซับกลิ่นครับพี่น้อง ก็สำหรับเกษตรกรบ้านเฮาครับพี่น้องเนาะถ้าเกิดว่าอยากลองเฮ็ดเบิ่ง ก็เอาไปเฮ็ดได้ครับพี่น้องก็อยากแนะนำก็คืออย่างแรกครับพี่น้องหลังคาครับพี่น้องเนาะก็จะต้องสูงโปร่งครับพี่น้องหลังคาสูงโปร่งนี่ครับพี่น้อง ถึงจะหนาวปานใดครับพี่น้องประเทศเกาหลีช่วงหน้าหนาวจะหนาวจัดครับพี่น้องช่วงเดือนมกราครับพี่น้อง จะติดลบ สิบองศาสิบเอ็ดองศาสิบสององศาหมูก็บ่ตายครับพี่น้องเพราะว่าเขานอนในขี้เลื่อยครับเขาจะมีความอบอุ่นครับพี่น้องมีความอบอุ่นที่สูงครับพี่น้องก็บ่ตายครับพี่น้องเนาะ จะดีกว่า คอกที่เป็นโรงเรือนปิดด้วยซ้ำครับพี่น้องคอกที่เป็นโรงเรือนปิดนี่ครับพี่น้องอากาศบ่ถ่ายเทถึงจะมีความอบอุ่นสูงก็ตามครับพี่น้องอากาศบ่ถ่ายเทและก็จะมีเชื้อโรคครับพี่น้องเชื้อโรคจะหลายครับพี่น้องจะเป็นโรคปอดจะตายไวอันดับหนึ่งคือโรคปอดครับประเทศเกาหลีนี่ หมูจะตาย เร็วที่สุดและก็ตายหลายที่สุดก็คือเป็นโรคเกี่ยวกับโรคปอดติดเชื้ออักเสบครับพี่น้องจะตายหลาย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโรงเรือนที่โปร่งๆสูงๆแบบซี่ครับพี่น้องบ่ตายครับพี่น้องผมสังเกตเบิ่งแล้วบ่ตายครับตายกันน้อยครับพี่น้องน้อยกว่า เป็นโรงเรือนปิดอีกหลายเท่าเลยครับพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเช็คหมู ขายสู่พี่น้องเบิ่งกันครับพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ สำหรับวิธีการเช็คหมูของผมก็คือเบิ่งบ่ยากครับพี่น้องเนาะพออายุได้ห้าเดือนกว่าๆครับพี่น้องหมูที่โตใหญ่ที่โตตันครับคล้ายๆในนี่นี่พี่น้องนี่เบิ่งซิครับนี่ ลำโตหนาครับพี่น้อง มีโหนกคอขึ้นครับพี่น้องน่าตัวนั่นแหละครับพี่น้องน้ำหนักร้อยสิบกิโลขึ้นแล้วครับพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องนี่นี่หมูที่เลือกขายก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ นี่ครับอ้วนๆเลยครับพี่น้องนี่ อ่านี่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง วิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือครับพี่น้องเบิ่งง่ายๆครับพี่น้อง สำหรับหมูที่มีอายุเท่ากันตัวเท่ากัน กะ พี่น้องบ้านเฮานี่จะคิดว่าน้ำหนักมันจะใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องลองเอาไปชั่งเบิ่งครับพี่น้อง หมูที่อายุเท่ากันตัวเท่ากัน หมูผู้จะมีน้ำหนักหลายกว่าหมูตัวเมียครับพี่น้องเนาะ ก็ลองเอาไปชั่งกันเบิ่งครับเนาะก็เป็นวิธีเลือกอีกวิธีหนึ่งครับพี่น้อง อ่าอย่างเช่นตัวนี้ครับพี่น้องเนาะผมก็เลือกไว้แล้วครับก็เป็นหมูตัวผู้ครับพี่น้องจะมีน้ำหนักที่หลายกว่าหมูตัวเมีย อ่านี่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องสังเกตมั้งครับนี่ลำตัวหนาๆครับพี่น้องคอตันๆคอเป็นลำขึ้นครับนี่ อ่าอันนี้ก็น้ำหนักได้แล้วครับพี่น้องอ่าอ้วนๆเลยครับพี่น้องเนาะนี่ นี่ครับเบิ่งรถนี่ นี่อ้วนๆเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเช็คหมูขายมื้อนี้กะ ได้อยู่สิบแปดตัวครับพี่น้องเนาะกะตัวที่มีสเปรย์สีน้ำเงินนะครับพี่น้องผมก็เช็คไว้ขายมื้ออื่นครับพี่น้อง น้ำหนักเฉลี่ยแล้วกะจะประมาณ ร้อยสิบหก สิบเจ็ดกิโลครับพี่น้องเนาะ บางตัวกะจะเกินครับพี่น้องเนาะนี่ครับพี่น้องนี่ บางตัวกะจะ ร้อยสิบสาม สิบสี่โลประมาณนี้ครับแต่ถ้าว่าตัวอ้วนตัวนั้นนะครับพี่น้องตัวสีน้ำตาลนะบ่ต่ำกว่าร้อยสิบเจ็ดกิโลครับพี่น้องเนาะ วิธีการสังเกตหมูกะจะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่าบางตัวที่มีอายุหลายๆครับพี่น้อง แต่ว่าจ่อยแต่ว่าผอมสูงอันนั้นก็หนักคือกันครับพี่น้องหนักย้อนหยังวะที่ครับพี่น้องหนักย้อนกระดูกเขาใหญ่ครับพี่น้องเนาะ เนื้อบ่มีแต่ว่ากระดูกใหญ่กะน้ำหนักก็จะหลายคือกันครับพี่น้อง คอกนี้ก็เป็นอีกคอกหนึ่งครับพี่น้องที่ เลี้ยงไว้แต่ว่ายังบ่ทันพอขายครับพี่น้องเนาะ กะตัวใหญ่คือกันครับพี่น้องนี่ คุณครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าพี่ๆในหน้าที่เฮ็ดฟาร์มหมูแล้วอยู่ใกล้บ้านเรือนประชาชนหรือว่าอยู่ใกล้บ้านคนครับพี่น้องผมอยากแนะนำให้พี่ๆน้าๆนี่ เลี้ยงหมูแล้วพื้นคอกนี่ครับพี่น้องเอาขี้เลื่อยลงครับพี่น้อง ขี้เลื่อยนี่เขาจะมีกลิ่นไหม้ครับพี่น้องเนาะจะมีกลิ่นหอมครับพี่น้องและก็ดูดซับกลิ่นได้ดีดูดซับความชื้นนี่ได้สูงครับพี่น้องสูงกว่าขี้แกบครับพี่น้องเนาะขี้แกบนี่ผมก็บ่อยากแนะนำให้พี่ๆน้าๆนี่เอามาใส่ปันไดครับพี่น้องเนาะเพราะว่าจะเน่าไวแล้วก็ดูดซับความชื้นนี่ ได้หน่อยครับพี่น้องได้หน่อย นี่ขี้เลื่อยนี่ดีที่สุดเลยครับพี่น้องแต่ว่า ราคาอาจจะสูงเนาะครับพี่น้องเนาะอาจจะสูงกะเอาเป็นขี้เลื่อยยางพาราหรือว่าขี้เลื่อยตามโรงเลื่อยที่มีอยู่แถวบ้านเฮาก็ได้ครับพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่า ฟาร์มของพี่น้องนี่อยู่ใกล้เฮือนคนครับพี่น้องเนาะจะมีปัญหาเรื่องกลิ่นรบกวนครับพี่น้องลองเอาขี้เลื่อยไปใส่เบิ่งครับพี่น้องจะตัดปัญหาเรื่องนี้ไปได้หลายครับพี่น้องเนาะ กะลองเอาไปใส่กันเบิ่งด้วยครับพี่น้องเด้อกะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้สำนี้ก่อนครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามทางช่อง YouTube อีสานอินโคเรียครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ